สอบได้ไหมคะวันเนี้ย สอบได้ไหม
สอบได้
ยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
ยาก
อ้าว สรุปยากหรือไม่ยาก
ยาก ไม่ยาก
สรุปยากหรือไม่ยาก
ไม่ยาก
โอเค
วันอะไร
วันอะไรอะ
วันอะไรพูด
<laughs> วันอังคารกัน
แล้วเขาใส่ชุดนี้ให้กัน แม่ ไม่ป้าใส่ชุดนี้ให้หนู
<laughs> มันต้องใส่สีอะไร
สีเขียวสิ
<laughs> พ่อจำมันผิด ก็ออร์แกนหยุดไปวันหนึ่ง พ่อก็นึกว่าวันนี้วันจันทร์ไง <laughs> ขอโทษได้ไหมล่ะ ขอโทษได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
พอไปถึงที่บ้านเดี๋ยวจะฟ้องแม่
ห้ามฟ้อง
ฟ้อง
ห้ามฟ้อง
ฟ้อง
ไม่ให้ฟ้อง
ฟ้อง
เดี๋ยวซื้อขนมแล้วปิดปากเลย โอเคไหม โอเคไหมคะ ดีกัน โอเค
แอบดูหนูด้วย
ไม่แอบดูทำไมอ่ะ
เอาก็เขาเห็นคลิปหนูไง
เอาก็เห็นคลิปหนูที่ไหนอ่ะ
ที่บ้านเขาไง
เอาเหรอ
ใช่ เขาเห็นกันหมด
เออ แล้วเขามาทำอะไรกับหนูอ่ะ
เขามาแอบดูหนูไง
ไม่แอบดูหนู แอบดูทำไมอะคะ
เอาก็เขามาแอบดูอะ หนูไม่ได้เรียกเลย หนูอายแล้วหนูก็แอบใหญ่เลย
เออเหรอ เขาเห็นออร์แกนในทีวีอะสิ ใช่ไหม
ใช่
เออ